หากคุณกำลังมองหาบริการรับเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง Double P Shop มีบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้ refund เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Double P Shop ได้เลยนะครับ หนึ่งในคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ตอนที่ผม stream นะครับ คอมเมนต์ที่มาบ่อยมากๆเลยก็คือ พี่คิวครับสำหรับมือใหม่เริ่มต้นปืนไหนดีแนะนำหน่อย ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าส่วนตัวผมมีเกม Call of Duty Modern Warfare สาม มันก็เลยมีปืนภาค สาม ติดมาด้วย โดยที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อในร้านค้านะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อตรงนี้ คือผมมีทุกกระบอกแล้วนะครับ แต่ถ้าปืนไหนที่คุณยังไม่มีนะครับ เวลาผมแนะนำไปแล้วปืนที่คุณยังไม่มีคุณมาเช็คตรงนี้ได้นะครับ อยู่ในร้านค้าคลังแสงรวมถึงของแต่งพวกของแต่ง เจ เอ เค Q Street อะไรพวกนี้ ไอเหรียญพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องเติมซื้อนะครับ เราจะต้องทำ quest ประจำวันเท่านั้นนะครับ เนี่ยหรือคิดง่ายๆก็คือคุณเล่นๆไปอ่ะเดี๋ยวเหรียญพวกนี้มันก็ปลดล็อกให้คุณเอง ให้คุณเอาไปซื้อในร้านค้าคลังแสงได้นะครับ โอเคเข้าเรื่องกัน ปืนเซตที่ผมเล่นจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ผมคิดว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะ คือปืนนี้ครับ เอส วา ห้าสี่ห้า ปืนนี้เป็นปืนแรกๆเลยนะครับ เป็นปืนผมผมเรียกว่าเป็นปืนสามัญละกันที่ผมคิดว่าคุณควรจะมีติดไว้และตอนนี้มันติด meta ด้วยนะครับณวันที่ผมลงคลิป ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยมันติด meta อยู่นะครับและมันดีมากๆด้วย แต่งอะไรบ้างมาดูกัน ของแต่งนะครับกระบอกปืนนะก็คือเป็นกระบอกปืนแม่นยำ เอส ที วี นะครับตัวนี้เนี่ยหน้ามันจะยาวนะครับเพิ่มความเสียหายเพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็การควบคุมอาการสะบัดของปืนนะครับก็คือจะดีดน้อยลงนั่นเอง ส่วนปากกระบอกปืนนะครับผมใช้เป็นปลอกลดเสียงโซนิกครับอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเสียหายก็คือมันจะยิงแรงขึ้นได้ระยะที่ไกลขึ้นแล้วก็ได้ความแม่นยำนะครับแต่ข้อเสียก็คือปืนจะดีดขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เวลายกซูมจะช้าลงนิดนึงแต่ว่ามันลดแค่นิดเดียวเองคุณดูหลอดสิเห็นไหมแล้วก็ optic นะครับจริงๆแล้วเนี่ย optic อะเราจะไม่ใส่ก็ได้ไป ถอดออกแล้วก็ไปใส่กระสุนหรือว่าจะใส่แบบกิ๊บจับด้านหลังก็ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ Cronen Inslate เอ็ม เอส พี สิบสอง นะครับมันดียังไงนะครับมันเพิ่มระยะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มการใช้งานก็คือยกปืนเร็วขึ้นที่เด็ดเลยก็คือมันยกปืนเร็วขึ้นครับแถมได้ระยะอีกนะแต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเรายกปืนขึ้นมามันจะมีเส้นเลเซอร์อยู่ โผล่ออกไปนะครับศัตรูมันก็จะมองเห็นนะแต่ว่าผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกผมว่ามันก็ดีอะ magazine ครับเรายัดไปหกสิบนัดเลยครับเพราะว่าการ burn เกราะศัตรูนี้สำคัญนะครับส่วนกระสุนนะครับมีสองตัวเลือกให้คุณนะครับคุณจะใส่ grain สูงก็ได้ก็คือกระสุนจะพุ่งพุ่งได้เร็วขึ้นจะถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแล้วก็ระยะความเสียหายเนี่ยจะไกลขึ้นนะครับหรืออีกอันนึงที่ผมแนะนำนะครับห้าสี่ห้าอาจแรงดันบวก P อันเนี้ยทีเด็ดของจริงนะครับคือเวลาคุณยิงไปเนี่ยแล้วโดนเป้าหมายอ่ะเป้าหมายจะยิงเรากลับมายากมากเพราะว่าหน้าเขาสะบัดไงนี่แหละคือความสามารถของกระสุนอัดแรงดันบวก P นะครับมีแทบทุกกระบอกยิงไปปุ๊บศัตรูโดนยิงปุ๊บต่างหงายปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันยิงเราสวนยากไงเข้าใจปะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมใส่เป็นกระสุน grain สูงก่อนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ผมจะเปลี่ยนไปแรงดันบวก P แล้วแต่ว่าอันนี้ผมใส่ไว้ก่อนละกันส่วนกระบอกรองนะครับ ดับเบิลยู เอส พี Stinger ตอนแรกคุณอาจจะหาไม่เจอนะครับคุณอาจจะ มองเห็นว่าไอในช่องที่สองเนี่ยมันเป็นแบบว่าเอ้ยปืนหลักนี่ว่า Battle Rifle เอส เอ็ม จี อ้าวแล้วปืนพกไปไหนคุณกดตรงนี้ก่อนเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยนี่มันกระพริบอยู่เนี่ยเห็นป่ะคุณกดก่อนแล้วมันจะขึ้นปืนพกไหมคุณใช้มี launcher ด้วยตีไปชิดอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับตรงนี้นะครับปืน Stinger ดับเบิลยู เอส พี Stinger ครับอันนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ปืนพกนะจัดอยู่ในหมวดหมู่ handgun แต่ว่ามันยิง auto มันไม่ได้ยิงทีละนัดนะยิงปรึดเป็นอูซี่เลยแล้วผมแต่งเนี่ยผมก็จะแต่งเป็นปากกระบอกปลอกเก็บเสียง Shadow Strike นะครับไม่ได้บวก stat อะไรแต่ว่าเวลายิงเนี่ยศัตรูจะไม่เห็นเราบนเรดาร์จะไม่โชว์บนแผนที่ว่าเราอยู่ตรงไหนกระบอกปืนสั้นรุ่นเบาฮิสนะครับอันนี้เราเอามาใส่เป็นท่อหน้าเลยนะครับก็จะช่วยเพิ่มระยะความเสียหายความเร็วกระสุนแล้วก็การใส่เมื่อเล็งอยู่กับที่นะครับกริปจับด้านหลังนะครับอันนี้เราต้องใส่ถ้าขึ้นชื่อว่าอันไหนที่มันเขียนว่า akimbo นะครับมันจะกลายเป็นปืนคู่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในพวกตระกูล เอส เอ็ม จี ไม่ก็พวกปืนพกนะครับที่จะใส่ akimbo ได้ตัวนี้เนี่ยมันจะลดความเสียหายลงลดระยะลงแล้วก็ลดความแม่นยำลงแต่มันแลกมาด้วยปืนสองกระบอกซึ่งมันต้องรัวกว่าและแรงกว่ากระบอกเดียวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ magazine ครับเรายัดไปเลยครับสามสิบสองนัดเอาให้เยอะที่สุดนะครับและอันสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับเลเซอร์ปืนพก เอ็ม วัน ดับเบิลยู ครับตัวนี้จะควบคุมอาการสะบัดของปืนในระดับเอวระดับเอวก็คือการยิง hip fire ก็คือไม่ใช่การขึ้น scope มายิงนะครับไม่ได้เล็งผ่านกล้องคือในเมื่อเราถือ akimbo อ่ะมันยกปืนขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันจะอยู่ท่านี้มันก็คือการยิง hip fire เองหรือการยิงระดับเอวแล้วก็ความแม่นยำจากการยิงระดับเอวนะครับก็จะช่วยด้วยแล้วก็ความเร็วจากท่าวิ่งสู่ท่ายิงถ้าวิ่งเร็วสู่ท่ายิงเนี่ยหมายความว่าในระหว่างที่เรา tactical วิ่งอยู่เนี้ยเรายกปืนขึ้นมายิงอ่ะมันจะเร็วขึ้นถ้าเราไม่ใส่มันจะช้าลงนิดนึงเพราะงั้นเลเซอร์อันนี้นะครับดีแต่ว่าข้อเสียก็คือเลเซอร์มันจะเห็นแม้เราไม่ได้เล็งคือถืออยู่เฉยๆเลเซอร์แม่งโผล่เลยคือศัตรูเห็นนะครับก็ผมว่ามันคุ้มซึ่งเซตเนี้ยผมก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเซตที่ดีมากๆเลยแล้วก็ทำให้ผมได้แชมป์บ่อยมากเดี๋ยววันนี้นะครับผมไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ผมต้องขอบอกทุกคนนะครับว่าในระหว่างที่เล่นเนี่ยผมไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะครับก็คือปล่อยไปตาม feeling นะครับเป็นคลิปแบบดิบๆเลยหวังว่าทุกคนจะไม่ว่ากันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เอาจ้า Resurgent
All right, soldier, mark a drop point for your team.
ยึดเสาเว้ยมา
ไม่มีพี่
Enemy dropping into the A O. Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return them faster.
Enemy marked. แม่งเยอะด้วย
ห้าวะห้าวะ ลงมาแล้วตัวหนึ่ง
Don't make this a habit, yeah?
เจ็บพี่ เฮ้ยสล็อตวีด
สล็อตวิทเรามีเพื่อนอยู่อะ
เขาชอบเล่นกับสตรีมเมอร์พี่จะมากับใครอะดิประเด็นตาเนี้ย
วัดเนฟอ่ะเปิดเสาแป๊บ
เฮ้ยพี่ขับมีคนขับฮอมา
หืม นี่ ล้ม
เฮ้ยชิโมชิโมขวามือพี่
โอเค สวยสวยสวยตามอยู่ตามอยู่ครับตามอยู่
ชิโมล้ม
ทำได้
ชุบด้วย
โอเค
เออขึ้นไปช่วยครับ
เคลียร์ไม่ค่อยมีอะไรไปอยู่กับบูมก่อนเนี่ย
อยู่ล่างได้อยู่มีเปิดเสานี่เปิดเสาเล่นได้เล่นคนเดียว
เออ เดี๋ยวกลับไปเปิดเสาใหม่
ไปไหนแล้ววะ วิ่งโคตรไวเลย
มีคนลงตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไงจะเปิดเอง
เห็นแล้วพี่
ได้ละไอตัวนี้โดดกูสามรอบไป
อยู่ขอบมาเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนมา
มีคนไม่โดดด้วยพี่
เออ
คอแตกพี่
สวยครับ ฝากหยิบเราหน่อย
นี่ ตองบัก ชุบไม่ได้เอ้า
ช่วยไม่ได้เหรอลุกเองอะลุกเองละลุกเองละ
แป๊บนึงนะพี่เอาได้แล้วพี่เอ้า
ลุกเองอะ เป็นไงไอ้ร้อยสี่สี่เฮิร์ตมึงยอมแพ้ไหม มันไม่ยอมแพ้จริงว่ะมันยาวให้ได้เลยว่ะห้ารอบแล้วนะมึงเนี่ย
<laughs> ใจใจมันสู้อะพี่
ใจมันสู้อ่ะ
มันคงแบบพี่ไม่ตายมันต้อง ไปล้มเลิกอะพี่
เอาอีกแล้วนี่คนหนึ่ง
ผมปิงยังวะ
ไม่พี่ตรงนู้นมีนะตัวหนึ่ง
ไปเอา airdrop กันไหม airdrop มาแล้วมันไม่มาแล้วมั้งไปเอา airdrop มาสู้แล้ว
พี่มีชิโมข้างล่างผมเอาชิโมก่อน
ตามอยู่ครับ
เห็นแล้วมันไส้
ตามอยู่ครับตามอยู่ตามอยู่เล่นได้เล่นได้
รถฟ้าเพิ่งโดดเลยนี่หว่า
ชิโมไอ้ดอกพี่สองตัว
ล้มเหรอชิโม่ล้มเหรอ ยังนี่หว่ามันยิงสวนออกมา
ชิโมอยู่หลังกล่อง
อุ้ย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่อยู่ตรงนี้ โอเคโอเคล็อกอยู่ข้างบนอยู่วิ่งไปละ
ผมลงให้พี่
ล้ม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 
ลง น็อก มีตัวหนึ่งพี่ขวามือ น่าจะบอท
ร้อยสี่สี่เฮิร์ตมันซ้ำที่เดิมเหรอพี่
ใช่เหรอ
มันไม่ยอมแพ้จริงหรอ
ไอ้เหี้ย
ใช่พี่มันลงซ้ำผมเนี่ย ลงข้างหลังเลยไม่เห็น
อยากได้กล่องว่ะเคลียร์ชิโมแล้วเนาะ
เอาดิล็อก
โอเค
เจอแล้วพี่
มา
ใจเด็ดอะ
โอ้พี่จะตาย
อืมลงไปกลางอะเนี่ย
อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่บนหัวเพื่อนอยู่บนหัวนี่
เสียงไพลอนมา
นี่ไง
เต็มเลย
เพียบเลยนะล้มสองสามตัวนะ สวยครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Allies is back in the game.
หนีดีกว่าเราโดนเล็งแล้วไปเอากล่องกัน อุ้ย
ใจแม่งแต่ละตัวเอ้า
บั๊กเหรอ
เอ้า
อะไรเดี๋ยวพี่
บั๊กเหรอ
ลมไม่กลางสองรอบเลยนะ
เอาเมื่อกี้กลางโลกลงเดินแล้วไม่
โคตรสวยมัดแล้วมัดแล้ว
โอเคโอเค
ตายหรือไม่ตายนะ
A I systems online.
เครียดกับพี่
You are cleared for
กูไหม
ใครมองกูวะจากข้างบนเหรอ
combat.
นี่นี่
เออ
Stay vigilant.
ข้างบนพี่
เฮ้ยไอ้ร้อยสี่สี่นี่ว่ามึงไปไหน <laughs> อยู่ไปไหน
เอาคืนพี่
ไปไหนแล้ววะ
อินเทอร์นอล
ผมปิงอะไรวะเนี่ย
Enemy dropping into the A O.
หายไปละ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง มากันแล้วครับสองตัว แล้วเปิดเสาสัญญาณนะ เอ้ยมันมาตรงนี้พอดีอ่าเรียบร้อยเลย ทำไมฉันโดนมองโอ้ยมองมองแรงมองแรง
Armor defenses increased.
Gas is closing in.
ใช่ไหมโอเคโอเค
ก็ใครมันยิง บนบ้านนู้น ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
รอท่า
เรามอท่าลงเลยโห
Enemy armor has been depleted.
บูมกูกำลังกลับไปช่วย
Cardio detected.
ไม่เอาปืนพูมาไล่กู
Enemy dropping into the A O.
<laughs> กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว ออกมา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 
เออเอาเร็วๆจะจะยัดจะยัดอย่าเพิ่งหนีดิเพิ่งหนีดิ
เฮ้ยมันตื่นจังวะ
เออนั่นแหละ ครับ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 
ตีพี่ ใต้ตีนเต็มเลย
ครับ ครับมา
โน่
เฮ้ยชิโม
ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งแล้ว
ชิโมชิโมชิโม
อยู่ไหน เฮ้ยเชี่ยกูโดน หลังรถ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 
Damage detected.
ก็แตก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 
สวย ไอ้ร้อยสี่สี่เฮ้ยไอ้สัตว์
ไม่ตาย ลงแล้วลงแล้ว
Ten remaining. Keep it up. Gas is closing in.
พี่ปอซ้ำไม่ดีพี่ตรงนี้
Reload.
เอ้ยตลกและไอ้เหี้ย
อุ้ย กำลังขึ้นไปครับกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
หมดเหรอ
หลังผมเข้า
เออไม่ทันโทษที
สตรอแฮท
สตอแฮท
ผมไม่ต้องห่วง
จะไปหาวันพีซเหรอครับผม
เนี่ย หนูน้อยหมวกฟาง
Dropping into the A O.
โอ้โหพี่เต็มเลยข้างบนอ่ะ
มาดิกลวยไหนอะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
กลวยไหนอะมาดิ
หาวงล้อม
อุ้ยเฮียเยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไป เยอะไปตรงนี้เยอะไปเยอะไป
ข้างล่างเคลียร์อีกตัวหนึ่งพี่ มาขึ้นมาช่วยครับ
เราตายเราตายเราซื้อไม่ได้
ใครใครใครชุบ
อุ้ยชิโม
อุ้ยสวย จบเกมแล้วจบเกมแล้วไม่ต้องซื้อ
ได้ปะ
โมตาย
แล้ว
เอ้ยประมาทเหรอเราเราไม่ประมาทดิ
อะไรวะ อีก
โอเค
ตัวหนึ่งตัวท้ายไป
อ่ะกูบิ
หน้าผมเนี่ย ไหนวะ
นี่อยู่ที่มันออกมาถนนแล้วมันออกมาถนนแล้วมันออกมาถนนแล้วนี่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 
ตีนแน่
พี่ไวยังวะ
สวย
เป็นไงครับทุกคนชอบไหมครับสำหรับ เอส วา ห้าสี่ห้า กับ ดับเบิลยู เอส พี Stinger ก็ต้องบอกเลยว่าจากที่เล่นมาผมว่ามันครบเครื่องนะ ในระยะไกลถึงกลางเนี่ย เราหยิบ เอส วา มายิงได้ ยิงเป็นอ่าถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นในเกาะ Rebirth อะนะ ผมว่าอย่างนี้เหมาะเลย เพราะว่าเกาะ Rebirth เนี่ยมันไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าใน map ใหญ่ปกติก็เล่นได้ครับ เพียงแต่ว่า แอล เอ็ม จี มันจะยิงได้ไกลกว่าแค่นั้นเอง แต่ก็เป็นปืนที่ดีครับ ส่วน ดับเบิลยู เอส พี Stinger คุณก็เห็นแล้วว่าตอนวิ่งชาร์จมันโหดแค่ไหน คือปรึดแป๊บเดียวหาย burn กรอบมันๆเลยนะครับ แถมถือคู่อีกต่างหากสนุกมากๆเลย ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าเรามีอะไรมาแนะนำอีก อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าคุณชอบเล่น Call of Duty Warzone Mobile อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มีบริการเติมเกมจากร้าน Double P Shop ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวละครแบบผมเนี่ย ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็เข้าที่ร้าน Double P Shop ได้เลยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้า